สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกสิมาเฮ็ดเค้กเด้อค่ะ เค้กหยังหูอยู่บ่ค่ะ เบิงเบิงเบิงใส่หิมะเฮ็ดเค้กค่ะ เฮ็ดกับเด็กน้อยนักเรียนนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หิมะมันก็เริ่ม เริ่มไปเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ละลายแน่ เขาก็สามารถใส่ได้ มื้อวานนี่แม่นการเล่น ปั่นบอลเด้อค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเค้กกับเด็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะมาเบิ่งว่าวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดไปเนี่ย เค้กสิเป็นน้ำแข็งหรือว่ามันสิละลายค่ะ เป็นการทดสอบกับนักเรียนเพื่อที่นักเรียนจะได้ลุ้นค่ะ ว่าเป็นจังใดมาจังใดเสาร์อาทิตย์ เสียงดังนิดนึงนะคะ รถไฟรถไฟแล่นผ่านค่ะ แล่นผ่าน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฮะ Ja, en, to, tre, har du tre? Så har jeg en, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, åtte. Åtte ก็คือแปดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด Jeg fikk åtte kaker. En kake, åtte, åtter kake. เพราะว่าคันแม่นมีมีสองขึ้นไปต้องใส่ อะไรนะ Ikke gjøre, ikke kjøre. Å, ikke gjøre, vær så snill. Nei, ikke gjøre, den er min. อ่ะเด็กหน่อยสิครับรถแมคโครค่ะ เพชรใส่ในอายกีดินได้บ้านนะคะแกนซิน så alle barn får lov å bruke. Jeg også, jeg brukte den. Så det er ikke din. Ikke sant? Da du må vente hvis le ledig, så du får lov å bruke. Eller du kan spørre, kan jeg få lov å låne? สอนเด็กหน่อยค่ะ อย่าให้เอาของคนอื่นทันที ต้องขอก่อน ต้องขอก่อนค่ะ อยู่กับเด็กหน่อยนี่จะสอนไปเรื่อยๆค่ะ
Jeg òg. Jeg skal lage enda flere.
ขนาดใจ ผู้ใหญ่ก็ยังสอนยากแล้วค่ะ เด็กหน่อยก็สอนยากคือกันค่ะ ก็สอนไปเรื่อยๆนะคะ อาชีพ เขาเรียกว่าเรือรับจ้าง ทนทุกสถานการณ์นะคะ ต้องเป็นตัวละครแต่ละตัวละครก็คือคิดขึ้นมาว่าตัวละครอีหยังก็สิ Hvem vil kjøpe? เอิ้นสิขายเค้กสิขายเค้กค่ะ เล่นขายของน้ำพร้อมเฮ็ดเค้กเบิ่งวิธี ตักตักเค้กใส่ไอเขาเอิ้นถังบ่ค่ะ เอ๊ะ ภาษาไทยเอิ้นอีหยังล่ะ เขาเอิ้นถังนั่นแหละเนาะจำบ่ได้บ่แม่นกระแดะเด้อค่ะ เด้อสมองป่วงตัวจักภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษว้ายยากคือหยังนี่เด็กน้อยก็เฮ็ดคือของเด็กน้อยค่ะ คันแม่นเฮาพาเขาเฮ็ดหยังนี่เขาก็จะเฮ็ดตามทันทีค่ะ บางเทื่อก็ปล่อยเขาคิดเองเล่นเองจังซี้ มีสิทธิ์เอง Hvor er Sofia? Sofia er der. โอเค เดี๋ยวบาง โอเค jeg kommer. เด็กน้อยต้องการปีนค่ะ ต้องการความช่วยเหลือจากครู ดังนั้นครูก็ต้องปีกโตไปหาอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ กลุ่มที่เฮ็ดเค้กนี่คือเขาได้เรียนได้หยังแล้วเฮาบ่ต้องไปซอยเขาแล้ว อ่า เป็นแค่ไอ้นำทางให้เด็กน้อยเล่นค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
Jeg trenger jeg. Åh! Magnus, se på den store kaka der!